เคยได้ยินบริษัทหัวเว่ยไหม <laughs> จริงๆหลายคนจะถามคุณชักไม่น่าถามเลยนะฮะรู้จักกันดีหัวเว่ยนะหลายคนอาจจะรู้จักหัวเว่ยในแง่มือถืออุปกรณ์เชื่อมต่อหรือว่าเป็นตู้ไฟฟ้าสำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็เกี่ยวกับอุปกรณ์เชื่อมต่อโทรคมนาคมที่เป็นทั้งระบบฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์อะไรก็แล้วแต่ซึ่งหัวเว่ยดังมากเนี่ยนะครับ นี่คือครั้งแรกนะ ที่ระดับผู้ก่อตั้งหัวเว่ยซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำอันดับต้นๆของจีน ถึงขั้นออกมาบอกว่า เศรษฐกิจแย่และธุรกิจในอนาคตจากนี้ไป 2-3 ปีตั้งเป้าหมายเพื่ออยู่รอดมากกว่าจะทำให้บริษัทนั้นมีผลประกอบการดีครับ หัวเว่ยนะฮะผู้ก่อตั้งที่เรารู้จักกันดีเนี่ยครับก็คือนายเหรินเจิ้งเฟยนะครับเหรินเจิ้งเฟยเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งของบริษัทหัวเว่ยซึ่งมีชื่อว่าหัวเว่ยเทคโนโลยีนะฮะและด้วยความที่บริษัทนี้ก่อตั้งด้วย business model หรือการทำงานของรูปแบบที่เติบโตอย่างรวดเร็วมาก และปรากฏว่ามีสภาพกำลังและอำนาจจากการต่อรองนะครับกลายไปเป็นแบรนด์ของบริษัทผลิตฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกแห่งหนึ่งที่เติบโตเร็วอย่างมากๆแล้วก็กลายเป็นคู่ต่อกรกับบรรดาของบริษัทธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีด้านฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ที่อยู่ในโลกตะวันตกหลายค่ายเหมือนกันนะฮะจนกระทั่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีประเด็นทางด้านการเมืองระหว่างประเทศเกิดขึ้นเช่นโทรศัพท์ของหัวเว่ยอุปกรณ์เชื่อมต่อของหัวเว่ยระบบคลื่นโทรคมนาคมของหัวเว่ย 4G 5G เนี่ยนะครับมันกลายไปเป็นเรื่องของความมั่นคงด้านข้อมูลและความมั่นคงทางด้านของประเทศระหว่างโลกตะวันตกกับจีนในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็กลายเป็นประเด็นทางการเมืองที่ชนิดว่าแกะกันไม่ออกเลยครับแต่ว่าประเด็นวันนี้ที่เกิดขึ้นก็เพราะว่านานๆทีที่จะได้เห็นผู้ก่อตั้ง พูดง่ายๆเลยนะคนที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยนะซึ่งถ้ามาถึงขั้นนี้เนี่ยก็ถือว่าพูดอะไรโลกต้องฟัง เพราะฉะนั้นในเหลินเจิ้งเฟยผู้ก่อตั้งหัวเว่ยเนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้แม้ว่าจะไม่ได้พูดสาธารณะกับสื่อหรือต้องการให้โลกรู้ตรงๆแต่เขาส่งอีเมลไปถึงพนักงานของหัวเว่ยเทคโนโลยีในองค์กรครับ สิ่งที่เขาบอกในอีเมลตรงนั้นคืออะไรนะอยากจะให้ร่วมแรงร่วมใจฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจโลกรอบใหม่เขาพูดอย่างนี้เลยนะ และสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าตอนนี้นะฮะ ส่งสัญญาณเตือนไปถึงรัฐบาลจีนด้วยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากเลยนะครับและน้อยครั้งที่จะได้เห็นธุรกิจของคนจีนเนี่ยกล้าพูดอย่างนี้กับรัฐบาลจีน เขาบอกว่าส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลจีนครับว่าอย่านิ่งเฉยกับความท้าทายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังถาโถมเข้ามากับประเทศจีนในขณะนี้โอ้ นี่ถึงขั้นแบบส่งสัญญาณไปถึง พรรคคอมมิวนิสต์จีนเลยนะฮะซึ่งถือว่า กล้ามากเลยนะและสิ่งสำคัญต่อไปเขาบอกว่าในปี 2023 ถึง 2025 ก็พูดง่ายๆปีหน้านับไปเลย2 ปีกับปีหน้าเนี่ยนะฮะ บริษัทหัวเว่ยขอบอกพนักงานทุกคนว่าเน้นเอาตัวรอดด้วยสินค้าที่มีคุณภาพและก็ไม่ควรมองโลกในแง่ดีจนเกินไปถ้าภาษาไทยแปลคำนี้คืออย่ามองโลกสวยเกิน หรือเชื่อไหมฮะ นี่ผู้ก่อตั้งหัวเว่ยพูดถึงเรื่องนี้เลยนะ พูดถึงแบบเป็นคำเตือนไปถึงผู้บริหารประเทศของจีนแล้วก็เตือนพนักงานของบริษัทตัวเองด้วยครับว่า 2 ปีนี้ บริษัทเป้าหมายคืออยู่รอดนะ ไม่ใช่ว่าไปมองโลกสวย ว่าที่สุดแล้วเนี่ยผลประกอบการจะกลับมาดียอดขายจะกลับมาเติบโตเหมือนเดิมเนี่ยนะครับและสิ่งที่ต่อไปเนี่ย ใน เหรินเจิ้งเฟยผู้ก่อตั้งหัวเว่ยบอกเลยครับ10 ปีจากนี้ไปจะเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดจากวิกฤตเศรษฐกิจโลก ผลกระทบสงครามยูเครน และการปิดกั้นสินค้าจีนจากความขัดแย้งระหว่างประเทศกับอเมริกา โอ้โหนี่คือชี้เป้า3สาเหตุใหญ่ที่บอกว่า10 ปีจากนี้ไป เหนื่อยเจ็บปวดจะเกิดขึ้น น่าสนใจนะฮะ ผู้ก่อตั้งคนนี้เนี่ยนะครับบอกว่า สถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นการออกโรงเตือนที่ทำให้กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเลย คนที่อยู่ในวงการของเทคโนโลยีเองก็ตกตกใจเหมือนกันว่าทำไมในเหรินเจิ้งเฟยถึงได้กล้าออกมาพูดถึงความจริงที่ทุกคนนั้นก็อยากจะพูดอยู่เหมือนกันแม้ว่าจะเป็นบริษัทสัญชาติจีนที่อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ และสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าที่เป็นบริษัทแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกในพวกของอุปกรณ์โทรคมนาคมเนี่ยนะครับเขาก็คงจะต้องเอามุมคิดของเหรินเจิ้งเฟยที่เขามองเห็นเนี่ยไปเตรียมตัวเตือนและก็ทิศทางเพื่อปรับรูปแบบธุรกิจของเขา แม้ว่าจะเป็นแบรนด์คู่แข่งในโลกตะวันตกก็เถอะเพราะแสดงว่าเขาต้องมองเห็นอะไรว่าหนึ่งเศรษฐกิจจากนี้ไป10 ปีเนี่ย ไม่ใช่ยางมะตอยฮะ ไม่ได้ราบเรียบเหมือนยางมะตอยฮะแต่มันจะกลายยิ่งไปกว่าถนน ฝุ่นสีแดงด้วยซ้ำไปนะฮะถึงการเตือนขนาดนี้เลยนะครับสิ่งสำคัญต่อไปปรากฏว่าอีเมลเนี่ยขณะเขาพูดกันในพนักงานกันเนี่ยนะไอ้เจ้าอีเมลนี่มันก็หลุดไปสู่สื่อโซเชียลมีเดีย ทีนี้เราไปกันใหญ่แล้วครับสื่อโซเชียลมีเดียของจีนเนี่ยนะฮะแล้วแต่ที่สุดสื่อตะวันตกก็เห็นก็เลยเอาเนี่ยมารายงานแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่โอ้โหตอนนี้ยิ่งใหญ่โตกันไปเลยนะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะความเคลื่อนไหวของเหรินเจิ้นเฟยที่ออกมาพูดถึงเศรษฐกิจแบบนี้ว่า10 ปีจากนี้ไปเนี่ย มันจะเจอวิกฤตเศรษฐกิจของโลกจะเจอเกี่ยวกับเรื่องของสงครามยูเครนไม่จบแล้วก็จะเจอเกี่ยวกับเรื่องมาตรการในการปิดกั้นสินค้าของจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะครับแสดงว่า3ปัญหานี้ในอีก10 ปีข้างหน้าอยู่กับเรา เป็นเรื่องที่น่ากังวลแล้วนะครับเพราะว่าถ้าคนจากระดับผู้ก่อตั้งหัวเว่ยพูดอย่างนี้เนี่ยน่ากลัวแล้ว ประเด็นแรกอย่างที่บอกว่าวิกฤตเศรษฐกิจโลกก็แสดงว่า ผลกระทบที่เกิดขึ้น จาก2 ปีโควิด ผนวกกับเงินเฟ้อที่แรงในปีนี้และกำลังจะมีคำว่าเศรษฐกิจถดถอยในโลกแห่งความเป็นจริง ทั้งหมดมันก็จะลากเศรษฐกิจในช่วงที่เหรินเจิ้งเฟยมองอีก10 ปีจะเป็นอย่างนี้ 2อันนี้ไม่แน่ใจว่าสงครามจะยากจะลากไกลขนาดนั้นหรือไม่แต่ก็ต้องฟังหูไว้หูครับโดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับสงครามของรัสเซียยูเครนซึ่งเหรินเจิ้งเฟยมองว่านี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยใน10 ปีที่เศรษฐกิจนะจะมีเวลาแห่งความเจ็บปวดหรือ painful เกิดขึ้นและสิ่งสำคัญต่อไปคือมาตรการปิดกั้นสินค้าของจีนอันนี้แน่นอนครับเป็นเรื่องมีอยู่ตลอดเวลาและยาวนานแน่เพราะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งด้านการค้าหรือการกีดกันการค้าระหว่างประเทศของยักษ์ใหญ่ระหว่างเบอร์1กับเบอร์2ก็คือสหรัฐกับจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ เรื่องนี้เองนี่นะครับแต่จริงๆก็คือสิ่งที่น่า สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าเขาเตือนตัวบริษัทของเขาเองว่าควรจะเอาตัวรอดก่อน และก็จะไปมองโลกสวยมากนักเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจทั้งของจีนแล้วก็ทั่วโลก โอ้โห ถามท่านผู้ชมเลยครับว่าท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับกับผู้ก่อตั้งหัวเว่ยเทคโนโลยี บอกว่านาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ยธุรกิจและเอกชนเอาตัวรอดและอย่ามองโลกสวยเกินไปเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งเข้ามานะครับถ้าเห็นด้วยก็บอกเห็นด้วยครับถ้าไม่เห็นด้วยก็บอกไม่เห็นด้วยเลยนะฮะส่งเข้ามานะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวฮือฮากันในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับผู้ก่อตั้งของหัวเว่ยเทคโนโลยีส่งอีเมลถึงพนักงานและบอกเลยนะครับว่า จากนี้ไปของบริษัทใน 2 ปีหน้าเอาแค่อยู่รอดนะแล้วก็อย่ามองโลกสวยจนเกินไปเตือนกับพนักงานทุกคนท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับส่งเข้ามาดูนะครับ